สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องวันนี้มาพบพ้อกับช่อง TAN Traveler คนเดินทางอีกนะคะ มื้อนี้พี่น้องเฮาสิมาแนะนำว่า อันขยะรีไซเคิลจ้ะพี่น้อง คือจังอันเมืองไทยเฮาก็กำลังอันรณรงค์หาวิธีที่ว่า ขยะรีไซเคิลเนาะเฮาก็อยากมาบอกว่าเมืองนอกก็เฮ็ดจังไดเนาะเห็นอันอาจารย์ชัชชาติเพิ่นบอกว่า แต่สิรณรงค์ให้มีอันขยะรีไซเคิลว่าของเมืองไทยเฮาเนาะ อาจารย์ชัชชาติที่แข็งแกร่งในปัตตภี ผู้ว่าราชการคนใหม่ของคนไทยเฮาเนาะก็ดีใจเนาะเออก็เลยสิมาบอกว่าตัวอย่างก็คือจังว่าเฮาก็สิอธิบายพอที่เฮาอธิบายได้เนาะว่า อยู่เมืองนอกเฮ็ดจังใดแน่เขามีอีหยังแน่เนาะพี่น้องก็เฮ็ดอัน มีกี่ถังมีกี่ถังมีจักถังเนาะว่าบ้านเมืองเขาสะอาดสะอาดเนาะ ว่าเป็นจังใดก็เลยว่าสิมาบอกพี่น้องว่า อัน ก็เป็นความคิดที่ดีของเขานะเพราะว่าซุมื้อนี้บ้านเขาก็บ้านเมืองเขาสะอาดสะอาดว่าเป็นจังใดเฮาก็อยากให้บ้านเมืองเฮาสะอาดสะอาดคือจังเขาเนาะเฮาก็สิพยายามอธิบายทอสิอธิบายได้เนาะ เห็นว่าเขารณรงค์อยู่จังซี่เฮาก็อยากบอกเนาะว่าทางยุโรปเฮ็ดจังซี่เนาะเขามีจังซี่เขาเฮ็ดจังซี่อันเฉพาะเมืองอังกฤษนะจ๊ะอังกฤษเฮ็ดจังซี่เนาะแต่เมืองอื่นเฮาก็บ่รู้เพราะว่าเฮาก็บ่สามารถรู้ได้ว่าแต่ฮู้ว่ามันสะอาดคือกันแต่เมืองอังกฤษเฮ็ดจังซี่มันสะอาดเนาะก็สิมาบอกพี่น้องว่าเฮ็ดจังใดเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันนะคะไปเบิ่งจ้าพี่น้องคนเฮาก็บางคนก็คิดว่ามันเป็นเรื่องสำคัญเนาะพี่น้องแต่อันนี้ คนเฮาก็ต้องเป็นเรื่องสำคัญตั้งแต่เริ่มต้นของ ชีวิตจังซี่เนาะว่า บ้านเมืองที่สะอาดก็ต้องเป็นจังใดเนาะเฮาก็ต้องเริ่มต้นแต่หม่องนี้ไปจังซี่ความสะอาดสะอ้านของบ้านเมืองเฮาเนาะ จังซี่ล่ะคนเฮากันว่า มันบ่สะอาดมันก็เบิ่งไปมันก็บ่สะดวกหูสะดวกตาพวกแขกไปไทยมาก็เบิ่งว่าอุ้ยบ้านเมืองนี้สกปรกบ้านเมืองนั้นบ่ดีเนาะเขาก็สิเบิ่งจังซี่ อันนี้คือของเขาเนาะของอังกฤษเขาสิให้เบิ่งว่าอันนี้คือ ของบ้านเลขที่เฮาเนาะเฮาอยู่จังซี่เนาะ ของบ้านเลขที่เฮา เขาก็สิให้มานำบ้านเลขที่ทุกๆคนนะบ้านเลขที่ตามบ้านเลขที่ทุกคนก็ต้องมีนะพี่น้องนี่มีสามใบนี่เนาะสามใบเดี๋ยวอธิบายว่าเป็นอย่างแน่สามใบนี้เป็นจังได คือ เป็นจังใดมาจังใดคือกันเฮาอยากได้จังซี่กันเฮาแต่ต้องบ้านทุกบ้านก็ต้องมีเนาะ เฮาก็ต้องไปถามอันเทศบาลเนาะคือเทศบาลเฮาก็เทศบาลเขาสิให้ทุกคนมี ขยะถังขยะสามสามใบนี้ แต่ เฮาก็ต้องซื้อเขาเนาะซื้อเขา ใบละบ่จักบาทบ่บ่บ่เท่าใดดอกพี่น้องคือเขาบ่ได้ขายแพงนะ เขาต้องการให้ประชาชนมี เขาก็ขายให้แล้วเขาก็นำมาส่งทุกบ้านเลย นะเขาก็ขายให้แล้วก็ ทุกปีเขาก็ต้องจ่ายภาษี ภาษี ปีละไม่กี่ร้อยนะนะพี่พี่น้องเนาะปีละจะบอกกี่ร้อยดอก เขาก็สินำมาแจกทุกบ้าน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 ก็มีเสร็จแล้วก็ ก็สิบอกว่า ถังนี่มีอีหยังแน่พี่น้องเนาะสิบอกว่าถังนี่อันนี้คือถังขยะอันนั้นนะพี่น้องถังขยะอัน อันนี้ recycling only no garden waste นะ อันนี้คือกระดาษเนาะพี่น้องนี่คือถังกระดาษสิบอกกับพี่น้องเบิ่งเนาะ สิบอกโทษด้วยพี่น้องเนาะบ่แม่นว่าเปิดแต่เบิ่งสกปรกสันสิเพียงแต่ว่าเฮาอยากอธิบายเบิ่งพบอันอีหลี อันนี้อันถังขยะอันนี้คือ ใส่กระดาษพี่น้องเห็นบ่นี่คือใส่กระดาษเนาะนี่คือใส่พวกกระดาษโดยเฉพาะเลยนะมองนี่ทางในก็คือ ใส่พวกอัน พลาสติกพลาสติกกองขวดกองนมเนาะอันนั้นทางในนะมันจะมีอีกสองชั้นเนาะพี่น้อง อันนี้จะเป็นอันนี้เป็นขยะ กระดาษโดยเฉพาะเลยพี่น้อง แล้วก็เดี๋ยวก็สิไปเอากระดาษมาให้ใส่พี่น้องเบิ่งว่า กระดาษหนังสือผองหนังสือพิมพ์เนาะได้ค่ะพี่น้องเบิ่ง นี่เนาะพี่น้อง อันนี้คือ หมองนี่คือหมองใส่หนังสือพิมพ์เนาะพี่น้องหมองใส่หนังสือพิมพ์หมองใส่กระดาษทุกอย่างเลยทั้งเทิงนี่เพราะว่าเขาบ่ให้มันลงไปปนกันกับพวกเป็นขวดเนาะ หมองนี่คือหมองใส่หมองหมองหนังสือพิมพ์จ้ะ เนี่ยหมองช่องนี่มันจะมีช่องนี่พี่น้องเห็นบ่ นี่หมองช่องนี่ เนี่ยมันจะเป็นยกใดเนาะมันจะเป็นยกใด เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่ง อีกชัดๆ เนี่ยนะพี่น้องนี่ขณะที่ใส่หนังสือพิมพ์มันก็ใส่ลงไปหม่องนี้ทั้งเทิงเฮาอย่าโยนลงข้างล่างเนาะ ข้างล่างจะเป็นพวกขวดอันพลาสติกขวด ขวดอัน ขวดคือจังบันเฮาก็จะเป็นขวดเล็กๆน้อยๆเนาะจะเป็นสีพี่น้องนี่คือจังขอเป็นต้นว่ามันอันนี้นะเป็นขวดน้ำยาซักผ้าปรับผ้านุ่ม มันหมดแล้วเขาก็เอามาหย่อนลงหม่องนี้นี่หย่อนลงหม่องนี้พี่น้องบ่ หย่อนลงหม่องนี้นี่หม่องหม่องแยกกันเนาะ หม่องแยกกัน เพราะว่าย่ามันเขามาเก็บเขาก็สิเก็บง่ายพี่น้อง เขาก็ต้องเก็บง่ายเขาก็สิโยนอันนี้เขาไปอีกช่องหนึ่งของของรถเพิ่นแล้วหม่องนี้ก็อีกช่องหนึ่งของรถเพิ่นเพราะเพิ่นสิมีหม่องแยกเนาะ อันนี้ก็เป็นขยะบ้านโดยเฉพาะพี่น้องขยะเปียกเนาะ อันนี้เป็นขยะเปียกโดยเฉพาะพี่น้องเห็นบ่ Household rubbish only no glass no garden waste นะ no garden waste ไม่ให้ไม่ให้ขยะ ไม่ให้ขยะสวนนะพี่น้องอันนี้บ่แม่นขยะสวนเด้อ บ่เขาบ่ให้เอาขยะสวนมาใส่นี่พวกใบมงใบไม้ห้ามใส่นะ Household rubbish only no garden waste เขาบ่ให้ใส่นะพี่น้องกันใส่เขาก็สิบ่เก็บ เดี๋ยวเขาสิเอามาให้พี่น้องเบิ่งเนาะนี่ อันนี้จะเป็นจังซี่ เดี๋ยวสิเอาถุงขยะมาให้พี่น้องเบิ่ง จ้าพี่น้องอันนี้คือ ขยะของอันบ้านโดยเฉพาะด้วยพี่น้องขยะพวกกับโคกับน้ำพวกกลางปูกลางปลาขยะเปียกนะพี่น้องนี่ถังขยะเปียกโดยเฉพาะแต่เฮาก็บ่สามารถที่มาโยนใส่อะไรได้นะพี่น้องบ่สามารถที่เอาขยะเปียกๆมาใส่ได้เลยเฮาต้องใส่จังซี่พี่น้องเห็นบ่เฮาต้องใส่ถุงดำจ้าใส่ถุงดำลงไป ใส่ถุงดำลงไปละเนี่ยเฮาก็จะต้องใส่ถุงดำเฮาสิบ่สามารถที่ว่า สิมาโยนเทกองปงกลางปลาลงไปในนี่เฮาก็ต้องมีในครัวเฮาก็จะมีกระป๋องจังซี่น้ำเนาะหรือไผสิมีอันน้อยอันใหญ่ก็แล้วแต่แต่ต้องมีถุงดำห้องแล้วก็เทลงไปก่อนก่อนสิเอามาใส่ในอันขยะนี่ ก่อนสิมาใส่ในขยะนี่นะเขาก็จะมีฝาปิดอย่างเรียบร้อยแล้วพี่น้องบ่ต้องห่วงแมงวงแมงวันนะคือมันนั่นดีมันมาตรฐานคือแมงวันก็สิบ่ได้กินอย่างออกมาเลยอันนี้นะพี่น้องนี่ก็คือขยะในบ้านโดยเฉพาะนะพี่น้องเฮาก็สิบ่สามารถใส่กระดาษนี้ได้เนี่ยคันเฮาใส่กระดาษนี้ลงไป เขาก็สิบ่เก็บของเฮาพี่น้อง เขาสิบ่เก็บเลยนะ เขาสิบอกว่าเขาสิเขียนป้ายหมองนี้เลยว่าเธอทำผิดกฎ เขาสิบอกเลยเธอทำผิดกฎ มองนี้ขยะนี่เฮาก็บ่สามารถใส่พวกอันขยะนั้นได้พี่น้องเฮาก็บ่สามารถใส่อันขยะ อาหารได้คือกันเขาก็สิเขียนไว้คือกัน นะว่าเฮาผิดเฮ็ดผิดกฎเขาก็สิเตือนเฮาเนาะ ขยะนี่เดี๋ยวปิดฝาก่อนนะพี่น้องบ่ ปิดฝา ปิดฝาดีๆไว้ก็บ่มี นี่นะพี่น้องก็ปิดฝาลงไว้นะ นะทั้งสี่มิดชิด แต่ขยะนี่พี่น้องนี่นะ Green Recycle เดี๋ยวจะให้พี่น้องเบิ่งจะน้องเห็นบ่ นี่คือ Green Recycle พี่น้อง ก็จะเป็นเฉพาะใบไม้โดยเฉพาะพวกใบหมอกใบไม้กิ่งหมอกกิ่งไม้ก็บ่แม่นมาไปตัดต้นไม้ทั้งดุนมาใส่ในพี่น้องเฮาต้องคันเฮาเอาต้นไม้ใหญ่ๆมาก็ต้องตัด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 เป็นน้อยๆน้อยๆน้อยๆนะลงไปในนี้นะบ่แม่นว่าเอาต้นไม้ทั้ง ทั้งดุนมาใส่บ่ได้นะพี่น้องเนาะเฮาต้องเฮ็ดให้มันมาตรฐานของเขาเรียบร้อยกระสันเขาก็สิบ่เก็บเขาสิถิ่มไว้หั่นล่ะก็เป็นความสกปรกของบ้านเธอเองเขาก็ทิกวางสันนะเพราะว่าเธอบ่บ่บ่ปฏิบัติตามกฎนะ ข้าสิบอกพี่น้องทีละเพราะว่า บ้านเมืองนี่แต่ก่อนแต่ก่อนพี่น้องแต่ก่อนมันสิมีอันถังน้อยนะก็สิให้พี่น้องได้เบิ่งถังน้อยเนาะให้พี่น้องได้เบิ่งคือกันว่าสมัยก่อนสิบกว่าปีที่แล้วมันสิมีถังน้อยอย่างหนึ่งให้พี่น้องได้เบิ่ง น้องเห็นบ่ นี่คือถังน้อยสมัยก่อน นี่คือถังน้อยสมัยก่อนนะพี่น้องเห็นบ่นี่ สมัยก่อนก็ใส่อันนี้ เตี้ยๆนะพี่น้องต่ำๆสินะอันนี้คืออัน ขยะกล่องนี่กล่องพลาสติกนี่คือใส่อันหนังสือพิมพ์ บ่มีฝาบ่มีหยังปิดเลยนะพี่น้องแต่บัดยามลมมามันก็จะปิ้วจะพื้จะพื้มันก็จะปิววนจะพื้จะพื้ มันก็สิมีสามอันคือกันพี่น้องแต่สามอันซ้ำๆนี่ล่ะ ซ้ำกันกะสิ ย่ำมันมีลมมีฝนมามันก็ปลิวว่อน ทั่วนะ อัน ย่ำถังขยะถังขยะสิใส่ขยะในครัวก็สิมีนกมีหยังมาเจาะมีหยังมาหยังมาเปิดนะพี่น้อง มีนกมีหยังมาก็สิมีนกมีหยังมาอันคุยนะพี่น้องนกอยู่มันก็สิคุยเขาก็สิบ่สามารถว่าเฮ็ดหยังมันได้เนาะ มันก็สิคุยกับขยะก็สิปลิวเต็มกับสกปรกถนนหนทางเนาะเพิ่นก็เลยเฮ็ดระบบใหม่นะเขา อันครั้งนี้เพิ่งเฮ็ดมา ว่าจักปีได้พี่น้องประมาณ หกเจ็ดปีน่ะถังนี่ถังสามใบนี่เพิ่งหกเจ็ดปีแต่ก่อนเพิ่นก็เฮ็ดเฮ็ดคือกันแต่มันทองถังต่ำๆนะพี่น้องบัดนี้ก็ ยามมันฝนตกฟ้าฮ้องยามมัน ยามลมมันแห้งอยู่บ้านนี่มันมันลมนะพี่น้องเนาะมันก็สิปลิวเด้มันก็สิเพชรบ้านมันก็สกปรกเขาก็เลยออกไอเดียใหม่ว่าเอาถังแบบนี้ เอาถังแบบนี้พี่น้องเบิ่งสูงขนาดนี้นะสูงขนาดนี้ สามารถใส่ ถุงดำเนี่ยถุงดำสิถุงดำสิพี่น้องนี่ขยะในบ้าน สามารถใส่ ได้สามถุงพอดีเลย สามถุงดำ เพราะว่าเขาก็สิเขาก็จำกำหนดไว้ว่าประมาณอาทิตย์หนึ่งคนก็สิใส่ประมาณนี้นะขยะก็สิประมาณนี้สำหรับคนครอบครัวใหญ่สำหรับคนครอบครัวน้อยก็จังข่อยกะถุงเดียว <laughs> ถุงเดียวกับพ่อแล้วเพราะว่าเขาจะมาเก็บทุกวันนั่น ในเขตนี้นะในเขตบ้านข่อยก็จะมาเก็บช่วงเสาร์วันจันทร์จ้ะตอนเสาร์วันจันทร์เนาะเขาจะมาเก็บช่วงตอนเสาร์วันจันทร์ แต่เขาบ่ได้มาเก็บตั้งสามอันเลยนะพี่น้องเขาบ่ได้มาเก็บตั้งสามอันทีเดียวเลยนะเขาสิมาเก็บว่า สมมติว่าอาทิตย์นี้ เขาสิมาเก็บว่าขยะในแต่ขยะในครัวต้องเก็บทุกวะทุกอาทิตย์ ระหว่างขยะสองใบนี้เขาสิสลับกันสมมติว่า อาทิตย์นี้เขาสิมาเก็บขยะในครัว กับขยะหนังสือพิมพ์นะเนี่ยนะพี่น้องนี่นะหนังสือพิมพ์นะ อาทิตย์นี้จะมาเก็บสองขยะสองถังนี้ อาทิตย์หน้าเขาก็จะมาเปลี่ยนจากตัวนี้ก็มาเป็นตัวนี้ขยะอันสวนขยะใบไม้ขยะใบไม้นะพี่น้อง นะ ไผสิมีบ่มีกับเขาบ่เป็นแต่เขาต้องมาเก็บตามหน้าที่ของเขานะแต่กันเฮามีเฮาก็ต้องใส่ลงไปในนี่ใส่ลงไปในนี่แล้วก็เอาไปตั้งไว้หน้าบ้านนะเขาสิสลับกันแต่สำหรับขยะในบ้านพี่น้องขยะในบ้านเขาสิเก็บทุก ทุกอาทิตย์นะพี่น้องทุกอาทิตย์โดยที่ว่า สมัยก่อนเนาะมันสิมีถังต่ำสิ แล้วก็ย่ำเฮามัดปากถุงดำนะ ย่ำเฮามัดปากถุงดำไปถิ่มขังขังหน้าบ้านสิลังเทือก็สิมีพวกอันหมาจิ้งจอกนะพี่น้อง หมาจิ้งจอกแน่นกแน่มาเจาะนะมันมันมันเห็นอาหารมันหิวอาหารมันได้กินอาหารมันก็จะไม่เจาะ แล้วพวกแมงหมอกแมงวันก็ย่ำหน้าฮ้อนมันก็สิมีแน่นะมีมีบางนะแต่ก็สิบ่หลายก็แต่มีบางนะมันก็สิบินมาเฮ็ดให้ความสกปรกของเขานะมันจะเป็นความสกปรก สิมีนกอันมาเจาะมีหมาจิ้งจอกมาคุยนะสมัยสมือเพิ่นเลยเอาแบบนี้ไหมนี่แบบนี้เลย ปิดฝาเรียบร้อยบ่มีหยังมาเจาะบ่มีหยังม่านเพ่นผ่านได้ อันเทศบาลมาเพิ่นก็เก็บง่ายพวกเทศบาลมาเขาก็เก็บเอาไปง่ายนะเพิ่นก็สะอาดสะอาดนำเฮาก็ต้องให้ความสะอาดเขานำแต่ ขยะนี่พี่น้อง ขยะอัน รีไซเคิลพวกนี้นะพวกหนังสือพิมพ์ ห้ามนะพี่น้อง ห้ามหลอดไฟนะจ๊ะห้ามเด้อห้ามพี่น้องห้ามหลอดไฟห้ามแก้วห้ามขวดน้ำที่มันมีน้ำเนี่ยนะขวดขวด แก้วนะที่มันมีน้ำหน่อยห้ามลงถิ่มลงไปในนั้นพี่น้องมันสิเฮ็ดให้มันมันมันสกปรกกันในหัน นะห้ามห้ามถิ่มลงไปนี่คันถิ่มลงไปเขาก็สิเขียนป้ายไว้ว่าเขาสิเขียนป้ายผูกไว้เลยว่า ผิดกฎนะคะไม่ได้นะพี่น้องเขาสิเขาสิบอกมาจังซี่ เขาก็สิเตือนเฮามา เฮาก็พยายามให้แต่มันถูกกฎนะมันคือกฎคันเฮาผิดกฎหลายๆเทื่อเขาก็สิบ่เก็บเฮาของเฮาและก็บ่มีความผิดของเขาพร้อมเพราะว่าเฮาเฮ็ดผิดกฎเอง เฮาก็จะถิ่มไปที่ละเฮาก็ต้องไปหาเดินเรื่องใหม่ เฮาก็ไปเดินเรื่องใหม่จังซี่เพราะว่าเฮาต้องจ้างเสียค่านั้นใหม่นะพี่น้องเสียค่าหลายๆอย่างใหม่เนาะ นี่แหละจังมาบอกพี่น้องว่าบ้านเมืองเฮา บ้านเมืองเขาสิสะอาดก็ต้องเฮ็ดจังซี่เฮ็ดแบบ เฮ็ดแบบนี้พี่น้องนี่ นี่คืออัน ขยะรีไซเคิลเท่านั้นเลยวิธีแยกขยะรีไซเคิลนี่เขาก็จะแยกอันนี้ หนังสือพิมพ์เดี๋ยวให้พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเห็นบ่ อันนี้ กระป๋องนี่เฉพาะหนังสือกระดาษโดยเฉพาะนะพี่น้อง แต่ข้างในนี่ คือพวกขวดพวกอันพลาสติกหลายๆอย่างลงในเนี่ยพวกพลาสติก ลงในนี่ แล้วอันนี้ก็เป็นของมันขยะ อันรีไซเคิลนะพี่น้องอันนี้ก็เขาก็จะยกอันนี้ไปเลยเขาจะยกไปถิ่มทีเดียวเขาบ่ต้องไปนั่งแยกเขาก็ต้องเขาก็ต้องเห็นใจคนเหตุงานนำเนาะเพราะว่าคนเหตุงานเขาก็ทุกคนก็ มันมันสกปรกเขาก็ลำบากเขาก็บ่อยากนั่นนะเขาก็ต้องเห็นใจเขานำนี่แหละพี่น้องอันนี้คือขยะขยะพวกอันนี้ ขยะรีไซเคิลแบบนี้นะอันนี้ก็เป็นขยะในบ้านทุกคนก็สามารถทิมได้ โอ้ทุกบ่แม่นทุกคนสามารถทิมทุกคนก็ต้องทิมทิมแต่ต้องทิมในถุงดำพี่น้องใส่ถุงดำก่อนก็เอามาทิม กระสันเขาสิบ่เก็บเพราะว่ามันก็สิเฉอะแฉะในในถังนะ แล้วก็อันนี้ก็เป็น ขยะใบไม้ใบไม้ใบไหลที่เฮาเฮ็ดสวนเฮ็ดสวนที่นะสารพัดสารเพแต่สิบอกอย่างหนึ่งคือเขาสิให้เฮ็ดว่ากันเฮาอันรู้จักเฮ็ดนะเนาะเขาก็สิมี มันก็สิมี ถังดำอีกอันหนึ่งพี่น้องถังดำนะถังดำสิว่าเขาแยกอันพวกเปลือกไม้นะสำหรับอันนั้นก็แล้วแต่เฮียนคนเนาะอันนั้นอันนั้นก็แล้วแต่เฮียนคนสิเฮ็ดลางคนเขาก็บ่เฮ็ดลางคนก็เฮ็ดนะ ถังดำเดี๋ยวข้อยสิพาไปเบิ่งเฮียนข่อยก็ก็มีอยู่ ถังดำย้ำห่อนกินกล้วยกินหยังกินสารพัดเปลือกมงเปลือกไม้นะ เขาก็จะเอาไปถิ่มในถังดำโดยเฉพาะถิ่มถิ่มถังดำอีกทีหนึ่งอีกอีกหม่องหนึ่ง อันของข่อยก็จะเอาไว้มุมมุมมุมกำแพงบ้าน เพราะว่ามันสิเป็นปุ๋ย มันสิเป็นปุ๋ยอย่างดีเลยพี่น้อง ส่วนมากฝรั่งเขาก็เฮ็ดนะหลายๆหลายๆบ้านเขาก็เฮ็ดบ้านไหนเขาสิมีสวนใหญ่เขาก็สิเฮ็ดเด้ข้อยสิพาพี่น้องไปเบิ่ง เขาสิเอาเปลือกพวกเปลือกกล้วยเปลือกอีหยังอะไรใส่ลงไปเปลือกที่ว่าเป็นเปลือกนะ พวกที่เป็นเปลือกไม้เปลือกหยังสารพัดสารเพนั่นแหละ บางคนก็เอาหญ้าจักเล็กจักน้อยถิ่มลงไปเนี่ยค่ะมันก็จะเป็นเป็นเป็นปุ๋ยเป็นปุ๋ยหมักอย่างดี แล้วพอย่ำหอดนานาคือจังหนา summer จังสี่นะปลูกผักปลูกหยังนะพี่น้อง เขาก็สิบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยยาก ปุ๋ย เขาสิบ่ต้องไปซื้อพวกอัน น้ำมาเฮ็ดสวนนะพี่น้องก็จะเอาน้ำหมักนั่นล่ะ มาผสมน้ำน้ำหมักอันใบไม้ใบเปลือกมงเปลือกไม้น่ะ มาผสมน้ำคือจังบ้านเฮาก็สิง่ายก็สิดีอย่างหนึ่งบ้านเฮาก็สิมีพวกอัน เปลือกไม้พวกอัน อิหยังล่ะพี่น้อง เปลือกผลไม้รากไม้มันหลายเนาะ ก็จะแม่นอันอันนั้นแห่งดีพี่น้องอันที่บ้านเฮาก็เอิ้นอีหยังสะเดานะพี่น้องเนาะสะเดาแห่งดีนะสะเดาแห่งข่าข่าข่าเพียข่าหยังเนาะ สะเดาดามแซ ใบสะเดานะมันจะเป็นยาปกขาเพียข่าหยังดีนะเขาก็ไปมัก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 ใส่แห่งดีเนาะพี่น้องคนเฮากินสะเดากินหยังอยู่เนี่ยมันสำหรับคนที่อยู่ในโตเมืองเนาะพี่น้องเนาะคนในโตเมืองบ่มีมองเฮาก็เฮ็ดจังซี่เนาะ นั่นแหละก็เลย มามาแนะนำพี่น้องว่านี่คือ วิธีเฮ็ดขยะรีไซเคิลอันวิธีถิ่มขยะบ้านนี้เนาะถิ่มขยะรีไซเคิลพอนเฮากะ คนเฮากะวิธีชีวิตคนที่ว่าต้องเริ่มต้นจากหมองนี้เนาะคนเฮา กะ สิว่าจังใดล่ะลางคนก็ว่าบ่แม่นเรื่องสำคัญบ่แม่นนั่นทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญของชีวิตนะพี่น้องทุกอย่างเป็นเรื่องสำคัญของชีวิต ความสะอาดสะอ้านต้องเริ่มต้นจากตรงนี้ คันเฮาสะอาดแต่หน้าแต่ตาโตหน้าตาอุ้ยขาวจนพุนสะอาดสะอ้านเบิ่งเฮียนซ่านมาทรงบ่สะอาดก็บ่แม่นนะพี่น้องเนาะเฮาก็ต้องเริ่มต้นจากพื้นฐานน่ะนี่นี่คือพื้นเถื่อนมันเลยต้อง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 สะอาดนำสินะ เขาก็ให้ให้เบิ่งเป็นตัวอย่างสิขยะแยกขยะรีไซเคิลนี่คือของเมืองนอกนะพี่น้องเนาะ นี่ล่ะคอยสิให้พี่น้องไปเบิ่งหมองหมองหมองคอยถิ่มเปลือกกล้วยเปลือกหยังเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะ พี่น้องเห็นบ่ นี่คือถังดำจ้ะถังดำที่ว่าเขาเอามาไว้มุมบ้านเอามาไว้มุมบ้านว่าย่ามกินเปลือกกงเปลือกกล้วยหยังเปลือกผลไม้รากไม้ก็จะเอามาถิ่มไว้หมองนี้พี่น้องถิ่มไว้ถังอย่างดีเลย แต่คอยเอาอันนี้ทับไว้ซื่อๆเพราะว่ายานลมมันปลิวฝามันสิปลิวเนาะแต่มันก็แน่นอยู่แต่เขาก็ต้องเอาเผื่อความมั่นใจเนาะ เนี่ย บ่อยากให้มันเมียนกินหยังผมมาหลงมาแลกมามาตอมมันสิได้บ่มีกินนะพี่น้องคอยก็เอามักไว้นี่ มักไว้ได้นี่ พอย่ามนั่นมากอะย่ามหอดหนา summer ปีหน้า ก็สิเอาน้ำในนี่ละมันน่ะพกใบเหมาใบใหม่มันละลายเนาะ เฮาก็สิเอาน้ำนั่นนี่ มาผสมกับอันน้ำ แล้วก็มาหดผักเฮาผักเฮาก็สิงามพี่น้องผักเฮาก็สิงามบ่เฮาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยหยังหลายนะพี่น้องเฮาบ่ต้องไปซื้อปุ๋ยหลายบ่ต้องไปซื้อหยังของหลายเพราะว่าคันเฮาฮู้จักดัดแปลงวิธีเฮาก็โอเคนะพี่น้องนั่นล่ะอันนี้คือ ที่ว่าอันนี้คือปุ๋ยอันนั้นซื่อๆปุ๋ยที่ว่าอันพื้นรองรองพื้นซื่อๆอันนี้จะก็บ่แม่นปุ๋ยใบนั้นคอมโพสต์จ้ะพี่น้องนะเป็นคอมโพสต์เนาะเป็นคอมโพสต์ สิว่าเฮามามามันเป็นเป็นดินเนาะเป็นดินนี่แหละจะมาบอกพี่น้องว่า วิธีการแบบบ้านเขามันนั่นสะอาดสะอาดบ้านเมืองก็สะอาดสะอาดจังซี่แหละพี่น้อง เฮาก็ซอยกันเบิ่งเนาะคันว่าอยู่บ้านเฮาเป็นไดเฮาก็ เฮาก็ซอยกันแนะนำซอยกันว่ายุโรปก็เฮ็ดจังใดว่ายุโรปก็เฮ็ดแนวใดว่าบ้านเมืองก็จังสะอาดสะอ้านดีนะ เฮาก็แนะนำเท่าที่เฮาสิแนะนำได้ว่าเป็นจังใดเนาะว่าว่าว่า อันวิธีแยกอันขยะรีไซเคิลเนาะพี่น้อง อันผู้ใดอันมีวิธีใดดีๆก็บอกกันเนาะมันบ่ได้ว่าเสียหายแต่ไหนมันจะเป็นดีกับบ้านเฮา บ้านเฮาก็สิสะอาดสะอ้านคือจังเขามันสิง่ายจริงๆบ้านเฮาก็สะอาดอยู่แต่เพียงแต่ว่าเฮาก็ต้องบอกกันนะวิธีไหนที่ซอยกันได้เนาะพี่น้องซอยแก้ไขกันเนาะ นั่นแหละพี่น้องพาพี่น้องไปเบิ่งหม่องขยะอันเปลือกไม้ขยะอันพวกอัน เปลือกผลไม้รากไม้เนาะยามข่อยกินแล้วก็จะเอาไปถิ่มไว้หั่นแหละพี่น้องเขาจะเอาไปถิ่มไว้หั่น ให้มันเป็นปุ๋ยให้มันเป็นปุ๋ยหมักปีต่อปีนะพี่น้อง ก็สิหยอดน้ำลงไปจักหน่อยมันเปื่อยให้มันเน่าเนาะพี่น้องให้มันเปื่อยมันเน่าเพราะมันได้เป็นนั่น น้ำพวกเปลือกกล้วยเปลือกหยังสารพัดสารเพนะแต่อย่าเอากระดูกกอกกระดูกไก่ใส่ลงไปด้วยจ้าเด้ออย่าใส่พวกกระดูกปลากระดูกกอกกระดูกไก่พวกที่เป็นกระดูกเท่านั้นห้ามใส่ลงไปใส่เฉพาะพวกอันเปลือกไม้ หรือ ใบไม้เล็กๆจักน้อยแล้วก็เป็นส่วนมากจะเป็นพวก ผลไม้รากไม้จะเฮากินเป็นเปลือกนะพี่น้องใส่ลงไปถิ่มลงไปปัจจุบันเฮาก็จะเป็นคือจังหวานอันใบอัน เออ ใบไม้อันใบอันนั้นนะพี่น้องมันเป็นยาเนาะใบอัน สะเดานะพี่น้องเนาะมันเป็นยาหมักเป็นน้ำหมักอย่างดีเลยนะพี่น้องเนาะ แต่บ้านนี้มันบ่มีแต่เฮาก็สิมีอยู่เฮาก็ซื้อมาลางเทื่อข่อยซื้อมาสะเดาแห้งยำมัวมาฝากแน่นะยำมากินแล้วก็ก็สิเอาเป็นก้านมันหยังมันก็ไปไปถิ่มลงหั่นมันก็สิดีคือกันเนาะเป็นเป็นปุ๋ยที่ว่าดีว่าว่าดีอย่างมากๆเลยแหละมันสิขาเพียขาแม่งขาหยังแต่ก็ไล่นกบ่ได้ <laughs> นกต้องไล่เอง <laughs> นี่แหละพี่น้อง ขยะรีไซเคิลแบบนี้เนาะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งพี่น้องสิบอกว่า สมมุติว่าเขาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเนาะสมมุติว่าเขาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซอง บ้านเฮาก็ ก็บ่รู้เนาะแต่ว่าบ้านเฮาก็ซุมื้ออาจสิพัฒนาอันสิเฮ็ดดีแล้วก็บ่อยากที่เพียงแต่ว่า เกิดว่าก็เฮ็ดบ้านเฮ็ดซอง เขาก็สิเมียนเพิ่นสิว่าสมมุติว่าเฮียนข่อยเฮ็ดเนาะ เขาก็สิสั่งอันออเดอร์อัน skip ใหญ่ๆนะพี่น้องเป็นถังใหญ่ๆเป็นถังใหญ่ๆมาตั้งไว้หน้าบ้านเลยสิบ่ให้มันปลิวไปบ้านอื่นบ่ให้มันกระเด็นกระดอนไปบ้านอื่น เขาสิเอา skip บักใหญ่ๆเดี๋ยวก็สิเอาให้พี่น้องลงเบิ่งว่าเนี่ย skip ตัวนี้แหละพี่น้อง skip ตัวนี้ล่ะ เขาสิเก็บของในบ้านเก็บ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 ลงในถังนั้นลงในหันเขาสิออเดอร์พอกัน สั่งมาจากพวกเทศบาลเนาะเซาเขาบ่แม่นสั่งเซาเขา เซาเขาอันคือสิแม่นจักอัน จักลอยอยู่นี่มันข่อยเคยสั่งมาทีนึงพี่น้องข่อยเคยสั่งมาทีนึงประมาณนั้น ร้อยกว่าปอนด์ประมาณนั้นร้อยกว่าปอนด์ก็ประมาณหลายพันเนาะก็แต่ว่ามันแพงบ่ คันเป็นเงินเฮาก็แพงอยู่เงินไทยก็แพงอยู่นะเป็นตัว เพียงแต่ว่าความปลอดภัยและความมันสะอาดสะอ้านบ้านเมืองเขานำ เพราะว่าเฮาสิถิ่มขยะเฮาก็ เฮาก็เอามาตั้งไว้หน้าบ้านเฮาเฮาก็เอาของทุกสิ่งทุกอย่างที่เฮาลื้อนั่นล่ะไปใส่ในถังนั่นเลย ไปใส่ในถังนั้นอย่างเดียวไปใส่ในถังนี่แหละใส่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 ลงไปจนมันเต็ม จักมือจักเดือน เต็มแล้วเฮาค่อยโทรเอาเขามาเอาเฮาค่อยโทรให้ให้เขามารับไปก็ได้เฮาถิ่มไว้จนว่าเฮาเฮ็ดบ้านเฮ็ดซองเรียบหนังเรียบร้อยเขาบ่ได้จำกัดว่าจักเดือนเนาะนั่นล่ะเฮาโทษเฮาเต็มจนขยะเฮา ในบ้านในซองเฮาเรียบร้อยเฮาจังโทรให้เขามาเอาไปเขาสิมาเอาไปเพราะว่าเฮาเซาเขาเนาะเฮาเซาใส่ นั่นล่ะเขาสิเฮ็ดจังซั่นเขาสิบ้านอื่นเขาก็สิบ่มันก็สิบ่เลอะเทอะบ่ได้กระเด็นกระดอนบ่ได้มันบ่มันก็ปลอดภัยสำหรับอันคนย่างไปย่างมานํปลอดภัยสำหรับเด็กน้อยแล่นโลกแล่นเล่นนั่นมันบ่ได้อันไปขวางทางเขานะมันบ่ได้กระเด็นไปขวางทางเขา นั่นแหละพี่น้องเพราะว่าเขาก็ต้อง save ทุกอย่างเนาะ save ทุกอย่างให้บ่ให้มันปลอดบ่ให้มันอันตราย เพราะว่าเกิดว่ามันอันตรายอัน เฮาก็มีความผิดเจ้าของบ้านก็มีความผิดว่าอ่าประมาทเลินเล่อเหตุให้คนอื่นบาดเจ็บ นะเขาสิว่าประมาทเลินเล่อให้คนอื่นบาดเจ็บเฮาก็มีความผิด เฮาก็ต้องเฮ็ดจังซี่ก็สมมุติว่าเฮาสิเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยังเฮ็ด เฮาก็ต้องสร้างอันนั้นแล้วมาตั้งไว้หน้าบ้านเฮาเลยนะสำหรับอยู่เมืองนี้นะพี่น้องเนาะสำหรับอยู่เมืองนี้เขาสิจังซั่นนั่นแหละ นะเขาลงให้พี่น้องเบิ่งว่าอันนั้นน่ะโต skip ใหญ่ๆนั่นแหละเขาก็สั่งเพราะว่าหมู่อันหมู่เพิ่นเพิ่งอันซ่อมแซมบ้านเพิ่น หมู่เพิ่นเพิ่งซ่อมแซมบ้านเพิ่นน่ะเพิ่นก็สั่งอันนี้มา สั่งอันเสาอันนี้มาใส่ เสาอัน skip ใหญ่ๆน่ะมาใส่นะ ให้ให้ให้ ใส่ของทุกอย่างที่เฮาสิโยนถิ่มลงไปในหันนะพี่น้อง นั่นล่ะ อันพี่น้องจังไดก็ขอบคุณหลายๆนะพี่น้องมื้อนี้มาอันบอกพี่น้องเรื่องอันขยะรีไซเคิล เฮาต้องสะอาดตั้งแต่พื้นฐานเฮาไปเนาะพี่น้องเนาะเฮาตั้งแต่สะอาดแต่พื้นฐานจังซี่ล่ะสะอาดแต่พื้นฐานไปจนฮอดพุ่นน่ะทุกอย่าง นั่นแหละคนเฮา อันขอบคุณหลายๆสำหรับคนที่กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง TAN Traveler คนเดินทางนะคะมื้อนี้มาแนะนำเรื่อง ขยะรีไซเคิลนะคะพี่น้องอันผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะอันผู้ใดมีอย่างดีๆก็บอกได้เด้อจ้าเด้อนั่นล่ะโอเคนะคะสวัสดีค่ะ